โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม eFootball สองพันยี่สิบหก กันอีกเช่นเคยนะครับผมมา วันนี้นะผมจะมารีวิวนี่นะครับผมโรบิน เรอรองมองนะครับผมมา เป็นกองหลังสเปนยุคปัจจุบันนะครับผมมาตอนนี้ก็อยู่แอตมาดริดนะครับผม นะครับเป็นสไตล์ destroyer นะครับผมอายุ ยี่สิบเก้า นะ อ่าดูค่าพลังกันนะผม คือผมว่า destroyer เนี่ยเอ่อ defensive ควรเยอะกว่านี้นะ พวกแบบเกมรับควรดีกว่านี้นะ เออก็เดี๋ยวต้องลองดูนะ แต่มี skill จ่ายบอลนะผมสำหรับเนี่ยกองหลังอย่างเรอรองมองนะครับผม คล้ายๆเกฮีเลยแต่ผมว่าเกฮีอาจจะดูดีกว่านะ <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันในเกมผม ไป let's go มาแล้วครับ มาแล้ว มาดูกันว่า เรอรองมองเนี่ยจะเก่งขนาดไหนอ่ะอือ ดูว่าผมโอ้โหคุณเด้หัวแดงเถือกนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวดีนะ เอากองหลังมาเปลี่ยนเอามารินี่นะ เล่นเป็นเซนเตอร์นะผมคู่เรอรองมองนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน ว่า จะเป็นยังไงนะผมนี่ครับอุ้ย มีเมสซี่บิดเคอร์เล่ด้วย ตูรามโอ้โหโหดมากนะ กองหลังใครอยากได้ตัวดีๆเนี่ยตูรามเลยนะผมเล่นเซนเตอร์ก็ได้เล่นแบ็กก็ดีนะ เออลอง ลองเล่นกันดูผมว่าไหวอยู่ตัวเนี้ยนะใคร คุมหลังไม่ค่อยดี ลองเอาตูรามมาเล่นได้นะผมไว นะฮะ นี่ครับผมโอ้ยยูกิเล่นบ้านเขาด้วย เอาแล้ว ยังไงเนี่ยเรา โอ้ จะไหวไหมเนี่ยเกมนี้ เดี๋ยวเรา อาจจะมีมารินี่ช่วยอยู่นะสำหรับเลยลองมองอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะผมเกมเริ่มครับ บอลมาที่ บาเออร์ ต่อเอ้าติดซาร่าจ่ายอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับอีสาโอ้ยติดเซฟ โอ้โห เซฟได้ไงวะเนี่ยกันในชังอ่ะว่าไงครับผมจ่ายเข้ามาแล้วเปรดี้โอ้โหยังติดบล็อกอ้อมจาน โอ้เรียบร้อยดีครับอย่างนี้จุดโทษดีครับ โอ้โห หวานเชียบ ตัวนี้ต้องใครครับใครยิงครับ ไม่ใช่คุณแค่อิสาก ต้องเป็นโรบินเดอร็อกมองครับผมโอ้โห นี่ครับผมยังไงยังไงดี ได้ไหมขวา โอ้โห หวานเจี๊ยบ เนี่ยครับผมกองหลังโอ้โห โอ้โหนี่เป็น รีวิวเขาเรียกว่าอะไรกองหลังตัวแรกของผม ในการในคลิปรีวิวนะผมที่ยิงประตูได้ <laughs> จากจุดโทษนะ เออเอาไปอีซักเจ้านี้ยังไงอาเล็กซานเดอร์อีซักโอ้โห นี่ครับผมอีซักบอก นี่ผมยิงจุดโทษใช่ไหม ยิงอย่างนี้ก็ได้โธ่ โอ้ย อะไรยังไง ฟิลิปลามว่ายังไงครับผมเรดี้มาแล้วเลยลองมองไม่ทัน สไลด์ขวาไม่ทันโอ้โดนเลย โอ้เกิน มาติสตูต้าครับผมโอ้โห ลองมองลองโยนดูไม่ได้ครับผม นะครับจอร์จิโย มาที่ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเอ็มบัปเป้เฮ้ย เกือบอ่องไปดีอุ้ยที่เซฟ ดาวิดเดเคครับผมโอ้โหจังหวะนี้ เซฟได้ยังไงโอ้โหนึกว่าหายไปแล้วจะจองครับ โอ้ยังติดเซฟ ยังได้อยู่ผมเป็นลีโอเนลเมสซี่ครับผม เตะมุมลูกนี้ครับ ว่ายังไงอุ้ย เคลียร์ต้องเคลียร์ก่อนเลยครับในวันนี้อันตราย คาร์ลอส คานาวาโล เรดี้ยังไงครับผม เอเบโยกแล้วยิงยิงตรงไหนซ้ายขวาโอเค ยังได้อยู่ผมซอนเฮงมิน จ่ายมาตรงนี้อีซักกับคานาวาโรว่าไงนี่อีซักกระชากหนีก่อน อีซัก โอ้โห เจอคานาวาโรแย่งว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยสวยครับชายามาที่ซอนเฮงมิน ยังไง มาที่ จอร์จิโนจ่ายมาก็ติดเลยลองมองอ่าฮะ ยังไงครับผม เดอะบอย โอ้โห ติดมาไม่ได้ เรดี้ยกมาแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โหปาติดเกี่ยวอย่างสวยแล้วเมสซี่ ติดเลยลองมองนะครับโอ้ย ซาร่า โยนมาอีซักไม่ถึง ชาก้ายังได้อยู่ โอ้โหก็ติดตูรามครับผม เออ โอ้โห โล่งเป็นทุ่งอย่างนี้ครับเมสซี่ เรียบร้อยครับผมสองประตูต่อสอง <laughs> โดน ตีเสมอแล้ว อ้าวสองสองเลยเฮ้ยจังหวะนี้ ยังไงครับเตล ต้องขึ้นนำไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ เทเอาติดเดอะบอยครับผม ยังไง โอ้โห เลยลองมอง ไม่ได้ครับผมมาดีนี่โหซ้อนทันนี่ ไม่ธรรมดาโธ่ กรานิชาก้า ครับ
There will be three minutes added time.
จอร์จินโญ่ แทงมาเมสซี่ เมสซี่บิด โอ้โห เกือบโดนอีกแล้วบิสเคอร์เลยนะ คาร์ลอสก็เดินเรามองก็เคลียร์ได้ครับผม ไม่มีปัญหาครับ สองสองครึ่งเวลาแรกครับผม ไม่ได้ครับผมเริ่มอาการหนักครับผมต้อง
Hello everybody,
แก้เกมกันสักหน่อย
quick reminder to let you know that you'll be able to
นะ เดี๋ยวเจอเมสซี่บิสเคอร์
broadcast live on our club's F M.
ก็โอ้โห เกือบเข้าเหมือนกันนะเมสซี่บิสเคอร์เขาเนี่ยโอ้โห อ่ะ
Substitution.
ลุยกันต่อครับผมตัวนี้ไง ไปครับผม โอ้โหเลยโอ้โห งานงอกครับผมเลยเรามองเลยเรามอง นี่ไง เดี๋ยวไม่ธรรมดา ของแท้ เอาละผมฟิลิปลามครับ ไปฟิลิปลาม โยก โยกโยกไปให้มันโลกครับผมซาร่ามา เดอะบอย เลย เลยหมดครับผมวันนี้ นะครับ เบรดี้ ได้ครับผมเดียร์ แทงมาซาร่าโอ้ยคามาโลก็ยังมา ดักไม่ได้ทันครับ โอเคฟิลิปลาม โยนมาผมวันนี้ ไม่ถึงวัดกิน กันนิชาก้าลองซัดเลย เอามันไว้ก่อนเอามันไว้ก่อนวันนี้ เคียนว่าเออคืนโอ้โห เล่นเสี่ยงอยู่นะครับเนี่ย ตูรามครับ ยังไง มาจอร์จิโยสวยเลยลองมองนี่อยู่เนี่ยโอ้แล้วแทงไงวันนี้ดู โอ้โห โอบักยังมารับได้ทันนะผม นะครับตัวนี้ มาไหมเปรดี้ เล่นกับเมสซี่ บาติสตูโอ้โห ดูว่าหายไปแล้วเมื่อกี้นี่โอ้โหบาติสตูต้าโอ้ เออ อ่าครับผม วันนี้ต้อง ปรับกลางรับก่อนครับ <laughs> ผมไม่มีกลางรับนี่คือแย่เลยผมกะจะลองเล่นแบบ กานิชาก้า ซี เอ็ม เอฟ ไง ก็ โล่งอยู่ว่าผมโบรอยู่กลางเรา ต้องมี ดี เอ็ม เอฟ สักตัวนะผม สำหรับ เล่นเกมรับนะ ไม่งั้น ว่างเลยครับผมโอ้โหไม่ได้ เฮ้ยเอามาซี่หน้าเป้าอ่ะเพื่อน ครับ เนี่ยไม่รู้จะเปลี่ยนอะไร ตามนี้ไปก่อนนะผม เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยชิวๆไม่มีอะไร ชิวๆครับผม
Substitution on the field.
ใช่ครับวันนี้
Number twelve, Batistuta.
เดีย
Number seven,
เปิดขึ้นไป
Mbappe. Coming on the field, number nine, Suarez.
อ่า สวยครับผมแจ็คกี้ลิแทงมาลูกนี้โอ้โห แล้ววัดกิน นี่โอ้โหเรียบร้อยครับผมลีโอเนลเมสซี่ครับผมนี่เป็นไง ส่งแจ็คกิลลิตลงมาได้งานนะผมแทงมาโอ้โห เมื่อกี้นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ ว่าโอลี่วัตกินนึกว่าเขาจะมาตัดทันนะผม เออเราก็จ่ายจ่ายก่อนนะผมจ่ายให้ถึงเมสซี่ก่อน เรดี้ครับผม นาย เตะโอ้ไปนะผมแจ็ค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 กิลลิตแทง แทงโอ้ยยังสวยครับตรงนี้โอลี่วัตกินเรียบร้อยครับผมสี่ประตูต่อสองครับ เอาแล้วนำสองลูก สบายใจขึ้นมาหน่อยครับผม โอ้ย นี่มา มาอย่างไงครับวันนี้ โอ้โหวัดกินมาอีกแล้วผมโอลี่ ไม่ ไม่ double touch ให้เพื่อน ยังไงครับผม โซเลสนี่ฟิลิปลาม สไลด์ดักครับผม โอ้โหยังโหด ไปขึ้นมาเออเขาเก็บได้ครับผมไม่มีอะไร จอร์จิโญ่เปเรดี้ ตัวนี้โอเคมานี่ไปก่อนนะผม เมสซี่ เมสซี่จ่ายแล้วลูกนี้แล้วก็ตู้ <laughs> จ้าโหให้หน่อยก็ไม่ได้มันเข้าไปแล้วนะ นำให้ผมน้อย ไปครับผมโอบัก ไอ้ นะครับจานเป่าเป่าก่อนก็ได้เป่าก่อนเวลา เฮ้ยอีกเพลงนึงอ่ะฮะ โอ้จ้า อะไรนี่จานเบอร์เบอร์นะ แล้วจบเกมครับผมโอ้โหสี่ประตูต่อสองครับ เนี่ยนะครับผม ก็ man of the match ก็จะเป็นโอลิวัสกินเนี่ยผม
Lost children's
ลงมาครึ่งเวลาหลัง
With the father of a boy in a blue hat
นะผมกด ไป สองประตูนะ
his way.
สองประตูอะหนึ่ง assist อ่าผมความรู้สึกหลังจาก เล่นเลยลองมองผมรู้สึกว่า เฉยๆนะ จริงๆเฉยๆเลย อารมณ์เดียวกับกรานิตชาก้าเลยนะผมแต่ว่านี้ก็จะเป็น สไตล์กองหลัง เออ อะไร อารมณ์เดียวกันนะแบบเฉยๆอะไม่ได้อะไรมากนะผมสำหรับเลยลองมองก็ ให้อยู่ที่ประมาณ แรง C แล้วกันนะอืม อยู่ C นะ แล้วก็คะแนนเต็มสิบก็ให้ประมาณหกนะผมหกเต็มสิบนะ อ่าก็ประมาณนี้ผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ ผมด้วยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ